นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ตลาดขนส่งจังหวัดพิจิตรนะครับ ครับผม ก็สวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ที่นิยมพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับต่อจากเมื่อวาน เมื่อเช้าผมก็ได้ถ่ายบรรยากาศตลาดพระที่บขส.พิจิตรนะครับ ถ่ายมาแป๊บหนึ่งเพราะว่าไม่กล้าถ่ายนานนะครับ เพราะถ่ายติดคน ถ่ายบรรยากาศให้ดูแค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เดินซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเก่าของชุดเมื่อวานนะครับ ที่ได้ลงโชว์ไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถทักมา ID Line มาสอบถามได้นะครับ นี่ก็ยังเป็นธรรมไฟเนื้อสำริดเมื่อวานนะครับที่โชว์ไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะครับธรรมไฟเหมือนเมื่อวานที่โชว์ไปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับมีแค่มี3ชิ้นนะครับที่ใหม่ มีหลวงพ่อเงินนะครับ ก้นมีตะกรุดจัดนะฮะไม่รู้อะไรนะครับ แปลกๆนี่เต่านะครับ เพิ่งได้มาเมื่อเช้าช่างหลวงก้นอุนะครับ ของเมื่อเช้าที่ว่าเดินตลาดมานะครับยังไม่ได้มาโชว์นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในคลังของผม ที่ได้มาเมื่อเช้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เต่าหลวงพ่อเงินเหมือนเมื่อคลิปที่แล้วเลยครับอุปคุตนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจพระเครื่องนะครับ สามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยครับที่ ID Line ที่แอดไลน์กับเบอร์ได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ